ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลานนะครับ ก็มีโอกาสมาท่องเที่ยวที่น้ำตกคลองลาน วันนี้เราจะไปรีวิวท่องเที่ยวน้ำตกคลองลานของจังหวัด กำแพงเพชรนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าน้ำตกคลองลานสวยขนาดไหน เห็นคนมารีวิวเยอะว่าสวย เดี๋ยวเราไปดูกัน
จากป้ายไปก็จะมองเห็นน้ำตกคลองลานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจุดชมบรรยากาศด้านบนก่อนที่เราจะลงไปด้านล่างนะครับ
บรรยากาศทางเดินเข้าน้ำตกคลองลานนะครับ อันนี้บรรยากาศทางเดินไปน้ำตกคลองลานนะครับ โอ้โหบรรยากาศ นี่คือบรรยากาศน้ำตกคลองลาน โอ้ พระเจ้า อยู่ข้างหน้า นี่ครับบรรยากาศของน้ำตกคลองลาน นี่คือบรรยากาศน้ำตกคลองลาน
อ้าวทางโน้นไปท้ายไหนอ่ะ
นี่คือน้ำตกคลองลานนะครับ มาถึงแล้ว วันนี้เรามาน้ำตกคลองลานครับ บรรยากาศสวยงามครับ บรรยากาศสวยงามมาก ตอนนี้ก็อยู่ที่น้ำตกคลองลานนะครับของอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร ก็มีโอกาสมาท่องเที่ยว อ่าที่จังหวัดกำแพงเพชรก็เลยแวะน้ำตกคลองลานนี่ครับน้ำตกคลองลานตั้งใจว่าจะมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีนี้ก็ตั้งใจว่าจะมาแต่เพิ่งมีโอกาสมานี่นะครับ เห็นเขารีวิวว่าสวยเราก็เลยมาตามรอยคนที่มารีวิวก่อนหน้าเรา ครับน้ำตกคลองลาน อ่าเราบรรยากาศน้ำตกคลองลานครับ นี่ครับบรรยากาศของน้ำตกคลองลานครับเออ โอ้โหน้ำอย่างใสเลยครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออ น่าเล่นมากครับแต่วันนี้มันหนาว ไม่เหมาะแก่การลงเล่นมาก เอ
สำหรับใครที่จะมาท่องเที่ยวน้ำตกคลองลานก็สามารถมาท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเนาะก็เป็นน้ำตกที่มีตลอดทั้งปีนะครับ สำหรับ บรรยากาศของน้ำตกคลองลานวันนี้ก็สวยงาม อีกแบบหนึ่งสำหรับใครที่มาปลายฝนต้นหนาวก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะเพราะน้ำตกจะตกเป็นแผ่นใหญ่ตัวนี้ก็ถือว่าสวย ระดับหนึ่งเนาะของน้ำตก ที่ไปมาก็สำหรับใครที่มาชมคลิปก็ขอบคุณมากเลยนะครับ